เฮ้อาจารย์อุโรโกะดากิครับ
ช้าก่อน ฉันได้กลิ่นแปลกๆที่ตามพวกเจ้ามาถึงที่นี่ อสูรงั้นเหรอ ใครตามพวกเรามากัน มันคือ ความรัก
เฮ้
อ่ะ กลิ่นหอมหวานของความรักสินะ โอ้อาจารย์นะ
โอ้
อสูรงั้นเหรอ ใครตามพวกเรามากัน มันคือ
And his name is John C. Your time is up, my time is now. Now.